ดอยลูก
ครับ
มีข้อความส่งมาว่าแม่จะได้เงิน5,000น่ะแล้วเขาให้แม่ส่งเลขบัญชีไป
ฮะ แม่จะส่งรหัสบัญชีให้ใครมั่วๆไม่ได้นะแม่
ทำไมอ่ะ
เขาอาจจะเป็นมิจฉาชีพปลอมตัวมาก็ได้นะแม่
อ่ะเราต้องทำไงอ่ะ
เอางี้แม่ผมมีวิธีครับ
วิธีป้องกันมิจฉาชีพนำข้อมูลของเราไปแอบอ้างทางธุรกรรม ข้อที่ 1 เปิดเผยข้อมูลโซเชียลเท่าที่จำเป็น ข้อที่ 2 นะครับ ควรเปลี่ยนรหัสผ่านบัญชี และอีเมลทุกครั้งอยู่เป็นประจำ ข้อที่ 3 เมื่อได้รับการติดต่อแจ้งให้โอนเงิน ควรตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนโอนเงิน หรือติดต่อหน่วยงานต่างๆ เช่น ธนาคารแห่งประเทศไทย โทร 1213 ข้อที่ 4 ไม่โลภต่อเงินที่ไม่มีที่มา ผลตอบแทนสูงเกินจริง ควรพิจารณาให้รอบคอบเสียก่อน ข้อ 5 ตรวจหาไวรัสในเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่เป็นประจำ เพื่อป้องกันการถูกขโมยข้อมูล ข้อ 6 ควรติดตามข่าวสารกลโกงอยู่สม่ำเสมอ
ถูกต้องแล้วครับ ปัจจุบันข้อมูลในบัตรต่างๆสำคัญมาก มิจฉาชีพสามารถแฮ็กข้อมูลไปทำธุรกรรมทางการเงินได้ ระมัดระวังกันให้ดี ข้อมูลของคุณอาจตกอยู่ในมือมิจฉาชีพได้นะครับ